เมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ณ ห้องแก้วสารพัดนึกหนึ่ง สภาธรรมกายสากลวัดพระธรรมกาย พระราชกิติเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี วัดเขียนเขตพระอารามหลวง เมตตาเป็นประธานเปิดการสอบบาลีสนามหลวงครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในระดับชั้นประโยค หนึ่ง สอง และเปรียญธรรมประโยค สาม พร้อมทั้งบาลีศึกษา หนึ่ง สอง และบาลีศึกษาประโยค สาม รวมจำนวน หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง รูปคน ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้อ่านคำปราศัยแม่กองบาลีสนามหลวง โดยมีใจความส่วนหนึ่งว่า การสอบบาลีสนามหลวงเป็นการสอบเพื่อวัดผลของการศึกษาพระปริยัติธรรม มีวัตถุประสงค์เพื่อวัดภูมิรู้และต้องแสดงภูมิธรรมของผู้ศึกษาว่าสมควรดำรงฐานะศาสนทายาท โดยมีคุณธรรมสำคัญที่เป็นเครื่องแสดงออกถึงการได้รับการศึกษามาเป็นอย่างดี นั่นคือความสุจริต นักเรียนผู้ได้รับการศึกษามาอย่างดีย่อมถือความสุจริตเป็นสำคัญ เมื่อทำการสอบย่อมถือปฏิบัติเคร่งครัด ไม่ปล่อยให้ความปรารถนาฝ่ายต่ำมีอำนาจเหนือจิตใจตน จนยอมทำผิดระเบียบปฏิบัติของการสอบ เพราะหากจะพึงมีความไม่บริสุทธิ์และความไม่เหมาะสมเกิดขึ้น อันเกิดจากความเห็นผิดและความปรารถนาที่ไม่ถูกต้อง ความเสียหายย่อมเกิดขึ้นแก่คณะสงฆ์โดยรวม ซึ่งบรรยากาศการสอบในวันนี้เป็นไปด้วยความพร้อมเพรียงกัน มีความตื่นตัวในการสอบเป็นอย่างยิ่ง เพราะทุกรูปต่างเตรียมความพร้อมมาเป็นอย่างดี โดยการศึกษานักธรรมและบาลี คือหัวใจสำคัญในการสร้างศาสนทายาท ให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในหลักธรรม เพื่อนำไปเผยแผ่ได้อย่างถูกต้อง สนามสอบวัดพระธรรมกายจึงให้ความสำคัญกับการเตรียมความพร้อมทั้งด้านสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อให้พุทธบุตรทุกรูปสามารถใช้ความรู้อย่างเต็มกำลังความสามารถ ซึ่งการสอบบาลีสนามหลวงครั้งนี้ก็นับเป็นภาพลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาในประเทศไทย และเป็นมหากุศลใหญ่ที่พุทธบริษัทสี่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการศึกษาคณะสงฆ์ให้คงอยู่คู่สังคมไทยสืบไปค่ะ